ถ้าหลักคำสอนยังมีมาตรฐานรักษา พระพุทธศาสนาก็อยู่ไปได้ถึงลูกหลาน แท้ที่จริงบุคคลสองประเภทนี้เท่ากับประกาศตัวอยู่โดยในว่ามิได้นับถือพระพุทธศาสนา มิต้องพูดถึงว่าจะเป็นพระภิกษุหรือผู้บวชอยู่ในพระธรรมวินัย กล่าวคือ หนึ่ง ผู้กล่าวอ้างว่าตนปฏิบัติได้เองโดยไม่ต้องอาศัยไม่ต้องฟังไม่ต้องสดับคำสอนของพระพุทธเจ้า สอง ผู้ปฏิเสธคำสอนของพระพุทธเจ้าดังที่มีมาถึงเราในพระไตรปิฎก ที่พูดทั้งนี้ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องยอมรับคำและความทุกอย่างในพระไตรปิฎกโดยไม่ให้สงสัยหรือไต่ถาม ในพระพุทธศาสนาไม่มีการผูกขาดเช่นนั้น เพราะท่านเปิดเสรีภาพให้แม้แต่ที่จะปฏิเสธพระไตรปิฎกและปฏิเสธพระพุทธเจ้า และปฏิบัติการอย่างซื่อตรงโดยสละภิกขุภาวะหรือไม่อยู่ในพระพุทธศาสนาต่อไป แต่สำหรับผู้ที่ยังนับถือพระพุทธศาสนา ก็ต้องปฏิบัติการตรงไปตรงมาเช่นเดียวกัน กล่าวคือการนับถือพระพุทธศาสนาแปลว่านับถือคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงต้องเพียรหาคำสอนของพระองค์ผู้เป็นพระศาสดาในพระไตรปิฎก เมื่อสงสัยคำหรือความใดแม้แต่ในพระไตรปิฎก ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อทันทีอย่างผูกขาดแต่สามารถตรวจสอบก่อนดังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงวางหลักทั่วไปไว้แล้ว ซึ่งสำหรับพวกเราบัดนี้ก็คือการใช้คำสั่งสอนในพระไตรปิฎกตรวจสอบแม้แต่คำสั่งสอนในพระไตรปิฎกด้วยกันเอง ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้ตรัสหลักมหาประเทศสี่ไว้ได้แก่ที่อ้างอิงใหญ่ หรือหลักใหญ่สำหรับใช้อ้างเพื่อสอบสวนเทียบเคียง เริ่มแต่หมวดแรกที่เป็นชุดใหญ่ซึ่งแยกเป็น หนึ่ง พุทธาประเทศในวงเล็บยกเอาพระพุทธเจ้าขึ้นอ้าง
ปิดวงเล็บ
สอง สังฆาประเทศในวงเล็บยกเอาสงฆ์ทั้งหมู่ขึ้นอ้าง
ปิดวงเล็บ
สาม สัพพหุรัตเถราประเทศในวงเล็บยกเอาพระเถระจำนวนมากขึ้นอ้าง
ปิดวงเล็บ
สี่ เอกเถราประเทศในวงเล็บเอาพระเถระรูปหนึ่งขึ้นอ้าง
ปิดวงเล็บ
ในวงเล็บ ทีฆนิกายมหาวรรคพระไตรปิฎกเล่มสิบข้อหนึ่งร้อยสิบสามหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อังคุตระนิกาย จตุกกนิปาตพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบ หน้าสองร้อยยี่สิบเจ็ด
ปิดวงเล็บ
หมายเหตุผู้เขียนข้อสามและสี่บางทีท่านเรียกให้สั้นว่าคณาประเทศและปุคลาประเทศ ตามลำดับ ในวงเล็บ อังคุตตรนิกายฎีกาเล่มสองข้อสี่ร้อยสี่สิบสาม
ปิดวงเล็บ
จบหมายเหตุ ทั้งสี่กรณีนี้ พึงตรวจสอบในสูตร พึงเทียบเคียงในวินัย ถ้าลงกันสมกันจึงยอมรับได้ หมายเหตุผู้เขียน เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว การอ้างก็เหลือเพียงข้อสองข้อสามข้อสี่ และทั้งหมดนั้นปัจจุบันหมายถึงตรวจสอบกับพระไตรปิฎก
จบหมายเหตุ
นอกจากนั้นถ้าเป็นปัญหาหรือข้อสงสัยที่จำกัดลงมา ในส่วนพระวินัยก็สามารถใช้หลักมหาประเทศสี่ชุดที่สองตรวจสอบซึ่งจะไม่กล่าวรายละเอียดในที่นี้เพราะนักวินัยทราบกันดี ในวงเล็บ ดูวินัยปิฎกพระไตรปิฎกเล่มห้า ข้อเก้าสิบสองหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
ปิดวงเล็บ
เมื่อพิจารณากว้างออกไปโดยครอบคลุมถึงคำสอนรุ่นหลังๆหรือลำดับรองลงมา ท่านก็มีหลักเกณฑ์ที่จะให้ความสำคัญในการวินิจฉัยลดหลั่นกันลงมา โดยวางเกณฑ์วินิจฉัยคำสอนความเชื่อและการปฏิบัติเป็นสี่ขั้นคือ ในวงเล็บ ทีฆนิกายอรรถกถา เล่มสองข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วินัยปิฎกอรรถกถาเล่มหนึ่งข้อสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วินัยปิฎกฎีกาเล่มสาม ข้อสามร้อยห้าสิบสอง
ปิดวงเล็บ
หนึ่ง สุตตะ ได้แก่พระไตรปิฎก สอง สุตตานุโลม ได้แก่มหาประเทศ ในวงเล็บยอมรับอรรถกถาด้วย
ปิดวงเล็บ
ข้อสามอาจริยวาท ได้แก่อรรถกถาในวงเล็บพ่วงฎีกาอนุฎีกาด้วย
ปิดวงเล็บ
สี่ อัตตโนมติ ได้แก่มติของบุคคลที่นอกจากสามข้อต้น สุตตะ คือพุทธพจน์ที่มาในพระไตรปิฎกนั้นท่านถือเป็นมาตรฐานใหญ่หรือเกณฑ์สูงสุดดังคำที่ว่า แท้จริงสุตตะเป็นของคืนกลับไม่ได้ มีค่าเท่ากับการกสงฆ์ ในวงเล็บที่ประชุมพระอรหันตสาวกห้าร้อยรูปผู้ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง
ปิดวงเล็บ
เป็นเหมือนครั้งที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายยังสถิตอยู่ ในวงเล็บ วินัยปิฎกอรรถกถาเล่มหนึ่งข้อสองร้อยเจ็ดสิบสอง
ปิดวงเล็บ
เพราะว่า เมื่อค้านสุตตะ ก็คือค้านพระพุทธเจ้า ในวงเล็บ วินัยปิฎก ฎีกาเล่มสองข้อสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ปิดวงเล็บ
พาหิรกสูตร ในวงเล็บสูตรภายนอกคือสูตรที่ไม่ได้ขึ้นสู่สังคายนาทั้งสามครั้งใหญ่
ปิดวงเล็บ
ตลอดถึงพระสูตรของนิกายมหาสังคิกะ ในวงเล็บนิกายใหญ่ที่จัดเป็นหินยานที่สืบต่อจากภิกษุวัชชีบุตร และต่อมาพัฒนาเป็นมหายาน
ปิดวงเล็บ
ท่านก็จัดเข้าเกณฑ์ไว้แล้วว่า ไม่พึงยึดถือควรตั้งอยู่ในอัตโนมตินั่นแหละ หมายความว่าอัตโนมติในนิกายของตนในวงเล็บเถรวาท
ปิดวงเล็บ
ยังสำคัญกว่าสูตรที่นำมาจากนิกายอื่น ในวงเล็บ วินัยปิฎกฎีกาเล่มสองข้อเจ็ดสิบสอง
ปิดวงเล็บ
นี้เป็นตัวอย่างหลักเกณฑ์ต่างๆที่พระเถระในอดีตได้ถือปฏิบัติในการดำรงรักษาพระธรรมวินัยสืบกันมา ซึ่งแสดงให้เห็นทั้งประสบการณ์ในการทำงานและจิตใจที่ให้ความสำคัญแก่พระธรรมวินัยนั้นอย่างมั่นคงยิ่งในหลักการ ท่านจึงรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ยืนนานมาถึงเราได้ชนิดที่ว่าแม้พวกเราในปัจจุบันจะไม่เอาใจใส่คนยุคต่อไปที่ตื่นตัวขึ้นมาก็ยังมีโอกาสเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้อีก